สวัสดีตอนเช้าๆจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้พามาเข้าป่า เดี๋ยวมื้อนี้ฝนสิพามาเก็บหมากอ่าแบล็คเบอร์รี่เด้อจ้า คันบ้านเฮาก็สิเป็นหมากเล็บแมวเนาะ เบิ่งทางก็บ่เป็นตาย้านต้นเฟิร์นสวยๆ ต้นเฟิร์นสวยดีเนาะ นี่จ้า เบิ่ง มังกรหิน เออมันก็งามดีไปอีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้อง นี่ บ่มั่นใจว่ามันจะมีเห็ดบ่ <laughs> ฝนบ่ค่อยมาย่างหรอกจ้ะ จะมาย่างบาง บางเวลาตอนที่มันอากาศบ่ได้ชื้นๆแบบนี้ ช่วงนี้มันฝนตกจ้ะ ช่วงนี้ฝนตกแต่ว่า แบล็คเบอร์รี่อยู่อังกฤษนี่ช่วงนี้มันกำลังอั่น มันกำลังสุกจ้ะกำลังเริ่มสุก เบิ่งเห็นแล้ว จุ่มนี่เบิ่งเด้อ โอ้ยเบิ่ง มันบ้านเฮาก็สิเป็นเก็บหมากเล็บแมวเนาะ เพิ่นให้เบิ่ง เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้อง อืมเบิ่งหน่วยนี่ เบิ่งพี่น้อง อืม นี่อีกหน่วยหนึ่ง เก็บไปกินเล่น <laughs> นี่จ้าเห็นแล้ว นี่นี่นี่ กำลังสุกกำลังสุกพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง เบิ่งจ้า พุ่มนี่ เป็นนั่งอยู่หันนี่ทั้งหัน <laughs> Say hi Hi สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่ <laughs> ตกใจหมดไปนั่งโคมอยอย่างก็อยู่หัน เก็บกัน อืม เก็บกินรถแล้วนะพี่น้องของฟรี <laughs> เบิ่ง เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง หน่วยใหญ่แฮงเบิ่งเบิ่ง โอ้ย อืม เก็บกัน ได้มาเก็บผลไม้กับม่วนอีกแบบหนึ่งเด้อล่ะ เห็นกระเจ้าอั่น ไปหาเก็บผลไม้น้ำสวนเนาะ มันก็อยากไปอยู่เด้แต่มันสิไปอยู่ดอก เป็นตะม่วนให้ นี่ เก็บไปกินไปเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นสิไปเก็บผลไม้อยู่สวนคือกระเจ้าเฮ็ดอยู่ อืม อืม ให้สามีว่างๆจักหน่อยก่อน บ่มีคนพาไป อยู่นี่ก็บ่ค่อยมีหมู่เด้อจ้าพี่น้องจ้าอืมอยู่แต่นำกันสองคนตะเมาะแต่แม่อีน้ำมันนี่ล่ะ อืม นี่ละเฮ็ด YouTube ก็ได้เว้าได้คุยนำหมู่ได้ล่ะเนาะได้รู้จัก <laughs> หมู่ใหม่ๆก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าขอบคุณทั้งหมู่เก่าหมู่ใหม่ล่ะจ้าที่มาให้กำลังใจฝนละฝนก็บ่ลืมดอกฝนก็บ่ลืมจ้าขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆจ้าให้กำลังใจกันเนาะนี่ละมีคนให้กำลังใจฝนกะเบิ่งดูพี่น้อง มีเพื่อนๆมาให้กำลังใจคนสองคนฝนก็ดีใจแล้วล่ะแต่ละมื้อ <laughs> ก็เบิ่งดูจงดูจ้าพี่น้องจ้ามาเบิ่งดูหน่วยใหญ่แฮง <laughs> สามีเพิ่นว่าจักเธอพาอั่นฉันเฮ็ดอีหยังเนาะแต่ละมื้อนี่เพิ่นว่า <laughs> ชีวิตฉันนี่เป็นแบบส่วนโตอยู่ตลอด อันอันทั้งชีวิตมาอยู่นำเธอนี่มันบ่ได้เป็นส่วนโตแล้วเพิ่นว่าบ่เป็นหยังจ้าม่วนๆนำกัน สามีฝนแล้ววันโอเคอยู่เราเห็นฝนเฮ็ด YouTube แล้วก็อยากซอยเอิ้นเรามานั่งกินเป็นหมู่แล้วก็มานั่งกินเนี่ยจ้ะมานั่งกินบ่เป็นคนง่ายๆดอกเบิ่งดูจ้ะปาดเบิ่งพี่น้องดำปื้อๆอยู่ <laughs> หลายหยังมันสิปีนไปเก็บได้บ่นี่เบิ่งดูพุ่นน่ะเบิ่งมีแต่หน่วยใหญ่ๆแหมจ้าอยู่โซนนี่หน่วยใหญ่แฮงโอ้ยเบิ่งดูพุ่นน่ะหลายคักเบิ่งนี่อืมซิมกันอืมอมส้มหวานๆพี่น้องเบิ่งดูปาดเบิ่งดูพี่น้องหน่วยใหญ่แฮงเบิ่งดูพุ่นเต็มป่าเลยจ้ะปาดเบิ่งพี่น้องนี่เบิ่งเบิ่งนี่ฤดูกาลหมากแบล็คเบอร์รี่เบิ่งดูหุ่นเป็นพุ่มอยู่เบิ่ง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 หน่วยใหญ่คักนี่เห็นบ่เป็นพุ่มเป็นพวงอยู่เบิ่งดูหุ่นอืออืมอืมเอาห้วยอะเฮียหลายคัก อืมคือเขาว่าอีหลีแหล้วเนาะ คนไทยนี่ไปไสบ่อดตาย <laughs> กินหมดซุอย่าง ไม่กินได้หมดซุอย่างเนาะ เราต้องได้มาเก็บรอบสองเลยเนี่ยมึงดูคน อืม อืม ยื้อว่าถึง ข้าหัว อืมลงพุมเนี่ย มึงดู หน่วยใหญ่แฮงจ้า โอ้ยหน่วยใหญ่หน่วยใหญ่ มันไปเฮ็ดสมูทตี้แซ่บอันนี้เบิ่ง พุ่นน่ะมีแต่หน่วยใหญ่ๆ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ เบิ่งจุนี่พี่น้องตาเบิ่ง มีแต่หน่วยใหญ่ๆเบิ่งดูพุ่น พุ่นน่ะ เบิ่งลงไปข้างล่างดำปื้อๆอยู่ สะออน เก็บพวกนี้กัน แซ่บเด้อล่ะ นี่ล่ะจ้าฝรั่งบ่กินคนไทยกินเอง <laughs> ฝรั่งไม่กินคนไทยกินเองจ้า ฟาดเรียบ นี่ เก็บพุ่มนี้กัน ต้องมาเก็บกินพี่น้องเอาสั่นมันสิหล่นถิ่ม อืม อืม ดีดีพี่น้องนี่มองนี่ มันบ่มีคน มันบ่ค่อยมีคนแปลกหน้ามา มันมีแต่คนในหมู่บ้าน บ่มีคนแปลกหน้ามาเด้พี่น้อง มันก็เลยแบบมีผลไม้ทั้งป่าจั่งซี้ เดี๋ยวฝนสิไปหาเลาะเบิ่งอยู่ให้ฝน อยู่นี่ชินๆจักหน่อยก่อน ฝนสิไปหาเลาะเบิ่งเห็ดอยู่มันสิมีเห็ดบ่ พาดเบิ่งพุ่มนี้พุ่มนี้ คุณดูพุ่น ดำปื้อๆอยู่ อ่อนซ้อน เบิ่ง เห็นบ่ ป๊าด แซ่บเด้เนี่ย บ่แม่นว่าบ่แซ่บ โอ้เต็มถุงส่งแล้วคนอันไปก็เอาถุงฝนไปนำเด้ เบิ่งพี่น้องจ๋าเบิ่งเบิ่งพุ่มนี้ เบิ่งพุ่มนี้เบิ่งพุ่มนี้ ป๊าดเบิ่ง ดำปื้อๆอยู่ อืม ม่วนกว่าเก็บหมากเล็บแมวอีกบัดนี้ เบิ่งจ้าเบิ่งดูพุ่นน่ะ ห่าวมาหมดเลยนี่ <laughs> ห่าวมาหมดเลย อืม ป๊าดอ่อนซอน มันหลายแฮง อืม หุ่น อืม อืม อ๋อก็ย้อนเพิ่นม่วนเนาะเพิ่นนั่นก็ย้อนเขาเจ้าเขาเจ้าม่วนเนาะไปเก็บผลไม้เนาะ เออมันก็ม่วนอีหลีล่ะ คนสิเฮ็ดคลิปไปเก็บผลไม้นำอยู่ ม่วนม่วน เบิ่งเบิ่งพี่น้องนะ เป็นพุ่มอุยุอยู่ เบิ่งดูพุ่น พุ่นน่ะ อือห่าวมาหมดเลยเนี่ย หลายคักหลายแนวเว้ยมีแต่หน่วยใหญ่ๆ เอาอีกจักหน่อยก่อน เต็มถุงส่งแล้ว <laughs> บ่มีแนวสิใส่เดี๋ยวบนสิขึ้นมาอีกรอบนึง เบิ่งพี่น้อง เบิ่งดูทันได้เหมิดอยู่ พุ่นน่ะ พุ่น เห็นบ่ดำปื้อๆอยู่ เอาอีกจักหน่อยก่อน อ๋อคือม่วนแท้บัดนี้เก็บผลไม้ สิบ่ได้เฮ็ดคลิปเก็บผลไม้นำแต่บัดนี้ <laughs> แม่นบ่พี่น้อง สิบ่ได้เฮ็ดคลิปเก็บผลไม้นำติบัดนี้ มึงดูพี่น้องจ้าหลายคัก ผมก็สิพยายามเฮ็ดคลิปดูๆเด้อจ้าพี่น้องจ้า ก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เด้อค่ะที่มาให้กำลังใจฝนเนาะ ผมก็สิเฮ็ดคลิปไปจั่งซี้ล่ะจ้า มีคนเบิ่งคนสองคนมีคนคอมเมนต์มื้อละคนฝนก็ดีใจละ พอได้มีกำลังใจนะจ้า นี่ละพอได้มีหมู่เว้ากินไปนำกันม่วนไปนำกันนะจ้า มันก็สิมาแชร์ประสบการณ์ไปใส่เดี๋ยวมันก็สิเอาพยายามเอามาลงมาแชร์นะคะพี่น้อง นี่ละกิจวัตรประจำวันนะจ้า กิจวัตรประจำวันแชร์สูตรอาหาร แชร์การไอ้ใช้ชีวิตออกไปข้างนอกนะคะพี่น้อง นี่ละ แล้วมีกิจกรรมหยังเฮ็ดต้องก็สิ ตามการใช้ชีวิตของเราล่ะเนาะพี่น้องเนาะ นี่ละจ้ะผมก็สิเฮ็ดเป็นแบบว่า เป็น memory ไว้เนาะค่ะ เป็น memory เป็นความทรงจำดีๆเนาะ <laughs> เฒ่ามาก็สิได้เปิดเบิ่งได้บัดนี้ เฒ่ามาก็สิได้มาเปิดเบิ่ง นะจ๊ะก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกกำลังใจนะจ้าที่มีให้ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณมากๆบ่รู้จะคำบ่รู้ไอ้ว่าสิเว้าว่าคำใดเนาะ นอกจากว่าคำว่าขอบคุณหลายๆ กินไปนำเก็บไปนำ ผิวงามเด้อนี่พี่น้อง อื้อ พี่น้องเบิ่ง อืม หลายแฮง พุ่นน่ะสิได้มารอบสองเด้อนี่ เดี๋ยวเก็บพุ่มนี่ก่อน เบิ่ง พุ่นน่ะ มันสุกแล้ว ขวัญมันจะหล่นแล้วมันสุก เบิ่งพุ่น เต็มเลย นี่ เต็มธงเลย เบิ่งพี่น้อง <laughs> สะออน เบิ่งดู เบิ่ง หลาย <laughs> จั่งใดยังสิเก็บบาทเก็บไว้เนี่ย คนที่นี่เขาบ่มาเก็บกินกันอีหลีเด้อจ้า อื้อ พอดีไปซื้ออยู่ห้างไปซื้อแช่แข็งเพิ่นไปซื้อเด้เพิ่นก็งงๆคือกัน ของฟรีบ่รู้จักมาเก็บกิน อืม นี่จ้ะ พุ่มหนึ่ง ดีคือกันล่ะจ้ะ ฝรั่งไม่กินคนไทยกินเอง เบิ่งพุ่น เบิ่งมันบ่ทันได้สุก ประมาณสองอาทิตย์ เบิ่งดูพุ่น เบิ่งจ้า นี่จ้าพี่น้องจ้า เบิ่งดู หลายคัก เก็บอีกก่อน เบิ่งดูพุ่น อืม อืม เบิ่งดู หลายแฮง พี่น้องเบิ่งสภาพอากาศ <laughs> ฝนตกห่ำจ้า ฝนตกห่ำอีกแล้ว อันนี้หมากอิหยังบ่รู้คือสิกินบ่ได้ดอก ฝนตกห่ำหัวผู้ขาแล้วเด้อบัดนี้เด้อ ไปพี่น้องกลับบ้านบัดนี้ ย่างกลับบ้านก่อน